พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube ครับ กริชโพสต์ชาแนล กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ หลายคนไม่ได้กดติดตามเลยนะครับ กดให้ด้วยนะครับ จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้ครับ มันเป็นกระแสรุนแรงเหลือเกินครับ ผู้กองยอดรัก ผู้กองคนสวย ดังชั่วข้ามคืนนะครับ เขาคนนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบญจปักษ์นะครับ เธอเป็นใครเธอไหนครับ เธอก็เป็นนักร้องนะ นักร้องมีอัลบั้ม เธอเป็นนักแสดง เธอเป็นนางงาม เธอเป็นหลายต่อหลายอย่างนะครับ เธอเป็นคนมีความสามารถ เธอสวย ฉลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เรียน เธอก็เรียนจบปริญญาโทนะครับกำลังเรียนปริญญาเอก เรื่องเป็นยังไงครับ เพราะความภาคภูมิใจของเธอเนาะ คือได้ยศเพิ่มมานะ จากผู้หมวดเป็นผู้กองไง ร้อยตำรวจตรีก็คือผู้หมวด ร้อยตำรวจโทก็คือผู้หมวด พอมาถึงร้อยตำรวจเอกก็คือผู้กอง พอเป็นพันตำรวจตรีก็เป็นผู้พัน เธอก็ดีใจเธอได้เป็นผู้กองครับ เธอก็ไปให้พ่อแม่เธอประดับยศให้ ประดับยศเงียบๆ สมัยก่อนก็ประดับยศกันเยอะแยะ แต่เงียบๆ มันไม่มี เฟซบุ๊ก มันไม่มีสื่อออนไลน์ ก็จบกันไป ตอนที่ผมรับราชการน่ะ ผมได้ชั้นตรี ได้ชั้นโท ได้ชั้นเอก ได้ชั้นพิเศษ ก็ให้พ่อแม่ประดับยศให้ มันเป็นความภาคภูมิใจของตัวเราด้วย แล้วมันก็ทำให้พ่อแม่รู้สึกภาคภูมิใจไปกับเราด้วย ปรากฏว่าพอลงไปในโซเชียลปุ๊บคราวนี้ดังเลย เพราะว่าเขาไปสืบสาวราวเรื่องมาอะไรว่า เป็นตำรวจไม่กี่ปีอะครับ ทำไมได้เป็นผู้กองไวจัง จริงๆเธอเริ่มต้นมาจากในสิบนะครับ แต่ในสิบนั้นไม่เกี่ยว ไอ้ในสิบก็ไม่ว่ากันไป ก็ต้องมาสตาร์ทตอนที่เป็นร้อยตำรวจตรีครับ เป็นร้อยตำรวจตรีหญิง แล้วเป็นร้อยตำรวจโท แล้วก็เป็นร้อยตำรวจ เขาก็มีกฎกติกา มีระยะเวลา มีอะไรเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วผมเห็นข่าวที่แล้วมันไม่ผิดระเบียบหรอกครับ ถ้าระเบียบมันมีช่องนะครับ มันไม่มีทางผิดหรอกครับ แต่มันไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจคนหลายคน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ออกมาบอกมาอธิบายว่าว่าคือของผู้กองเนี่ยครับ ผู้กองแคทเนี่ยแหละ เธอก็มาอยู่เรียนอยู่ในหลักสูตร หลักสูตรที่ว่านี่ครับ มันเป็นหลักสูตรที่ ตั้งขึ้นมา เพื่อเปิดอบรมหลักสูตรกอศ เพื่อ อบรมให้เป็นขวัญกำลังใจกับ กำลังพล ชั้นประทวนครับ คือเป็นตำรวจชั้นประทวนแล้วก็ไปเรียนจนจบปริญญาตรีก็เลยก็ต้องมาเข้าหลักสูตรนี้เพื่อจะเป็นสัญญาบัตรนะ ก็ตามนี้เพราะว่าทหารตำรวจนะ ประทวนกับสัญญาบัตรแตกต่างกันมากเลยนะครับ สโมสร สโมสรทหารนะ ชั้นประทวนไม่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งกินกาแฟในสโมสรฐานสัญญาบัตรนะ ต้องไปกินกาแฟไปกินข้าวในสโมสรของชั้นประทวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันมันแตกต่างกันมากมันเป็นระบบศาสนาอันนี้มันมันเป็นอย่างนี้เขาเขายอมรับกันมาทั่วโลกนะ แล้วก็เปิด เพิ่มจาก สี่ร้อยสามสิบ ตำแหน่งเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง แสดงว่าไม่ได้เป็นผู้กองแคทคนเดียวไม่ได้เปิดหนึ่งตำแหน่งสำหรับรองรับผู้กองแคทนะครับ เขาก็ออกมาแบบนี้ก็คือสรุปแล้วก็ไม่มีอะไรผิด ไม่ผิด ตามกติกาตามห้วงเวลาเพราะว่าเธอเอาเอาปริญญาโทมาเอาปริญญาโทมาเสริมด้วยไงปริญญาโทระยะเวลามันก็น้อยลงน้อยลงก็ถูกกติกาเท่านั้นเองตอนนี้ก็ขุดคุยเลยไปขุดคุยว่าเฮ้ยผู้กอง ไปประกวดนางสาวไทยอ่ะคือเธอได้เป็นนางสาวไทยชลบุรีใช่ไหม ไอ้ไปประกวดนางสาวไทยมันต้องเก็บตัวเป็นเดือนไปได้ไงวะ โดดราชการไปหรือเปล่าวะอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยเธอเป็นเจ้าของบริษัทนะเป็นประธานบริษัทเป็นได้หรือเปล่าวะเฮ้ยเธอเป็นนู่นเป็นก็ขุดคุยกันทำไมมันอย่างนั้นนะครับ ทำไม ต้องไปให้ความสัมพันธ์กับเธอขนาดนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับตำรวจ ยศตำรวจร้อยตำรวจเอกนี่ครับ เป็นแค่รองสารวัตรนะครับ รองสารวัตรนะ ได้ปะร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยเป็นรองสารวัตรนะ จะเป็นสารวัตรได้ต้องเป็นพันตำรวจตรีครับ อ่ะ ผมเป็นสารวัตรพันตำรวจตรี ก็จะเป็นพันตำรวจตรีพันตำรวจโทก็ยังเป็นสารวัตรอยู่ แล้วก็ พันตำรวจโทจากสารวัตรก็ไปเป็นพันตำรวจเหมือนเดิมแต่เป็นรองผู้กำกับนะยศเท่าเดิมบาเหมือนกันแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับแล้วก็ไปปุ๊บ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 เพราะนั้น การเป็นผู้กองกับการเป็นผู้หมวดไม่ได้แตกต่างกันในสายงานบังคับบัญชาเลย ตำแหน่งเท่ากันเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายก็อย่าไปตื่นเต้นไปอะไร มากมายหลายคนก็โอ้โหอย่างนี้ผู้กองครับแป๊บเดียวก็จะเป็นนายพลสิวะ แป๊บเดียวก็จะเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยหรือเปล่า <laughs> ก็อย่าไปอย่าไปถึงขนาดนั้นนะครับก็ไปดูซิว่าเธอทำงาน หรือเปล่า ไอ้พวกที่เอาตำแหน่งอะ แล้วก็ไม่ได้ทำไปทำงานอย่างเงี้ยโอเคอย่างงี้ต้องเล่นงานต้องขยี้ให้หนัก แต่เธอทำงานหรือเปล่าเธอใช้ความสวยของเธอใช้ความน่ารักของเธอไปทำงานหรือเปล่าเธอเป็นประชาสัมพันธ์ด้วย เธอไปร้องเพลง ด้วยหรือเปล่าตามงานหรือเปล่าก็ต้องไปดูตรงนั้น นะจริงๆเนี่ยไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับคือ คืออย่าไปพดุงความยุติธรรมกันไปมากครับ จริงๆผมเห็นแต่ละคนก็มาด่ามาขยี้แล้วมันมีคนอย่างเธอเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบคนครับ สี่ร้อยห้าสิบคน แล้วเธอไม่ได้เป็นคนแรกนะครับก็ไปดูได้เลยไปอ่านประวัติเลยนามสกุลดังๆทั้งนั้นแหละครับ คืออย่ามาขยี้เธอเลยแต่เอาเธอเป็นจุดประกายอ่ะแล้วก็ไปดูเลยไปเช็คดิ อ่ะคุณรังสิมันต์โรมอยากไปไปเช็คดิไอ้สี่ร้อยห้าสิบคนนี่มันเป็นใครมีนามสกุลอะไรบ้าง มีนามสกุลใหญ่ๆโตๆไหม ไปดูไปดู เอาอย่างนั้นดีกว่าส่วนในตำรวจชั้นประทวนหลายคนนะครับเนี่ยที่เนี่ยเดี๋ยวผมออกมาผมว่าไม่ไม่แมนแล้วนะ คุณเป็นนักกีฬานะแล้วก็คุณเป็น เป็นนักมวยนะเป็นแชมป์นะ ไม่แมนแล้วมนัสมนัสบุญจำนง เป็นนักมวยสากลเหรียญทองโอลิมปิกนะเว้ยมนัสเนี่ยดังมากในปีสองพันสี่ ที่เอเธนกรีซแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกสองพันแปดนะเว้ยที่จีนอ่ะ ออกมาโพสต์มาว่า เล่าถึงการรับราชการตนว่าเห็นคนแชร์เยอะมากตอนนี้ เรื่องติดยศพวกผมทำชื่อเสียงมากันเยอะหลายคนทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติมาไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่ได้เลื่อนยศและตำแหน่งเลย วงเล็บหมดประโยชน์ก็หมดค่า คุณมนัส ที่คุณอ้างว่าคุณทำชื่อเสียง ให้ประเทศชาติ คุณทำฟรีหรือเปล่าครับคุณได้เงินไหม ตั้งแต่คุณไปเป็นทีมชาติไทยนี่คุณได้เงินไหมคุณได้เบี้ยเลี้ยงไหม ได้ไหม แล้วคุณได้เงินอัดฉีดอะไรเยอะแยะมากมายไหม เออแล้วทำไมอ่ะ แล้วคุณจะมาบ่นอะไรวะ คุณมาอิจฉาผู้กอง ผู้กองแคทหรอ มนัสให้คุณเป็นนักกีฬานะเว้ยคุณเป็นนักมวยนะเว้ยคุณเป็นแชมป์นะเว้ย ทำไมอ่ะคุณต้องการเป็นอะไรอ่ะ แล้วคุณทำไมไม่กระเสือกกระสนไม่ทำงานไม่วิ่งเต้นให้มันได้ตำแหน่งยศเยอะๆหลายคนเนี่ยก็นักฟุตบอลเนี่ยเขาก็เป็นพันเอกนะ ชื่ออะไรที่จะลงนายกสมาคมฟุตบอลน่ะ ปิยพงษ์ผิวอ่อนน่ะเป็นนาวาอากาศเอกแล้วเว้ย เออ เขา มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยเปล่าวะ จะมาบ่นอะไรเนี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆอ่ะวรพจน์เพชรขุมเพชรคุ้ม อันนี้นักมวยสากลเหรียญเงินโอลิมปิกสองพันสี่โอ้ก็ได้อาชีพไปเยอะนะไปหลายล้านนะพวกนี้นะ มาคอมเมนต์ว่ายี่สิบสามปีเต็มๆจ่าสิบตีสุดๆครับระบบราชการไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวังว่าปีกว่าๆ คงจะไม่ต้องไปวุ่นวายระบบที่ยืนกุมไข่ และดีครับผมเหมาะสมครับอ้าวแล้วคุณจะมาบ่นอะไรวะ คุณจะมาบ่นทำไม อะ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจนี่นักกีฬาทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหนักกีฬามันต้องมีสปินสิทธิ์สิว่าคุณมาอิจฉาผู้กอง ผู้หญิง ได้ยังไงวะ อะ เอา เอาสองคนก่อนอย่าไปมากกว่านี้เลย ผมทนอ่านไม่ได้ครับ มันต้องมีเลยคุณเป็นจ่าสิบตรีอ่ะเพราะอะไรอ่ะ อะเจ้านายเจ้านายมาดูดิไปดูเจ้านายที่ทำไม ให้วรพจน์เป็นแค่จ่าสิบตรีอ่ะมาดูหน่อยสิผบ ผบมาดูหน่อยผบตรมาดูหน่อยบิ๊กโจ๊กมาดูหน่อยทำไมเขาเป็นแค่จ่าสิบตรีอ่ะเขาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติอ่ะ เขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาตินะเว้ยทำไมไม่ให้เขาเป็นนายพลเลยล่ะ ฮะ นะดูหน่อยทั้งวรพจน์ทั้งมนัสเนี่ยนะ ดูกันหน่อยละกัน โอเคผมอยากให้พวกเราตั้งสติดีๆนะครับ คือ น้องเขาเนี่ยครับไอ้ผู้กองเนี่ยนะ กองแคทหรือผู้กองอะไร อาทิตยา เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะ ไม่ได้ทำผิดอะไร เขาไม่ได้ทำผิด เขาแม่งเสือกสวยเสือกเกิดมาสวยเสือกเกิดมาหุ่นดีเสือกเกิดมาร้องเพลงเพราะ ใช่ไหม แล้วก็เสือก เรียนจบปริญญาโท แล้วก็มาเสือกได้เข้าอบรมรุ่นนี้ แล้วก็มาเสือกได้ยศเป็นร้อยตำรวจเอก เขาผิดอะไรวะ ถามหน่อยเขาผิดอะไร เขาผิดอะไร ฮะ คุณไปดูไอ้ตั๋วช้างดีกว่าไหม ไอ้ตั๋วช้างที่รังสิมันต์โรมมาพูด ไอ้นั่นหนักกว่านะ หนักมากๆนะ ตั๋วช้าง เนี่ย ผู้กองอาทิตยาเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องใช้ตั๋วช้างแล้วนะ ตั๋วช้างคืออะไรตั๋วช้างคือจ่ายเงินวิ่งเต้นตำแหน่งเพราะถ้าอาทิตยาจะขึ้นเป็นสารวัตรเป็นพันตำรวจตรีต้องใช้ตั๋วช้างนะ แล้วพอ ผู้กองอาทิตยาเป็นพันตำรวจตรีแล้วมันก็ลื่นไหลไปถึงพันตำรวจโท แล้วก็ต้องใช้ตั๋วช้างนะเพื่อจะเป็นรองผู้กำกับ จากรองผู้กำกับแล้วก็ต้องใช้ตั๋วช้างอีกนะเพื่อจะเป็นผู้กำกับ เป็นผู้กำกับแล้วก็ต้องใช้ตั๋วช้างอีกถ้า ถ้าตั๋วช้าง น้อยๆก็ไปอยู่ ที่ไกลๆ ถ้าตั๋วช้างใหญ่ๆก็มาอยู่ที่ดีๆหรือไปอยู่กรุงเทพ พอเป็นรองผู้พอเป็นผู้กำกับแล้วก็ต้องใช้ตั๋วช้างอีกเพื่อจะขึ้น เป็นรอง ผู้บังคับการ แล้วก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการ เอาเอาพวกบ้านนอกนะรองผู้บังคับการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการจังหวัด แล้วก็ต้องใช้ตั๋วช้างอีกเพื่อจะเป็น ผู้บัญชาการจังหวัดเป็นแล้วก็ขึ้นเป็น ผู้บังคับการ ภาค แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็ต้องใช้ตั๋วช้างนั้นนั่นแหละครับ อันนั้นพอไปถึง ผู้ช่วยผบตรไปถึงรองผบตรอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ตั๋วช้างแล้วต้องใช้อย่างอื่นประกอบ นะไปดูตรงนั้นดีกว่า จริงๆ ถึงการจะไปอะไรเขามากเลยเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอ่ะเธอเป็นผู้กองอะทำไมวะ ทำไมต้องไปด่าเธอผิดเหรอวะเอามาลง เฟซบุ๊ก อ่ะเออผิดเหรอวะ ก็ไม่เข้าใจ นะ ผู้กองสู้ๆแล้วกันนะไม่ต้องไปสนใจมาทำงานไปทำงานให้เยอะขึ้น ทำงานโชว์ฝีมือให้ดูว่ากูเป็นผู้กองอ่ะกูทำประโยชน์ให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมากมาย ขนาดไหน อ่ะทำให้ดูฝากชื่อไว้เลยเรียนสูงจะจบด็อกเตอร์อยู่แล้วเนี่ยใช้วิชาความรู้ทำไปอย่าออกเด็ดขาดนะ อย่าลาออกเด็ดขาด ห้ามลาออกเด็ดขาด ถ้าออกได้ร่วงพวกนี้อย่าลาออก นะ อ่ะ สู้ๆคลิปนี้คนอาจจะเกลียดผมก็ได้ก็ช่างไปแล้วผมก็ไม่สนใจคนเกลียดผมเยอะอยู่แล้วเกลียดเพิ่มขึ้นอีกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จะเกลียดหรือจะรักก็ไม่เป็นไรมาซื้อกล้วยตากผมหน่อยกล้วยตากผมห้าซองสองร้อยบาทนะครับกล้วยตากบางกระทุ่มครับ คุณรันอยู่บำรุงครับเป็นคนตั้งฉายาให้ผมยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก นะครับ ตอนนี้ผมได้รับผิดชอบได้รับมอบหมายให้มาประชาสัมพันธ์พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปี ทวีโชคนะครับซึ่งจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างนะครับ สกุลช่างจ่าทวี สวยมากครับสวยกิ๊บเลยแล้วก็ เลขรุ่นนี่ก็เป็นสิริมงคลมากๆหกร้อยหกสิบหกปีนะครับแล้วก็ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกวันที่หกเดือนหกปีหกสิบหกครับ มีระดับท่านเจ้าคุณสมเด็จมาเป็นประธานนะครับมีหม่อมหลวง สรีระ สรารีกิติยากรมาเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีเกจิสิบหกรูปนะครับซึ่งเป็นเกจิสายอภินิหารทั้งสิ้นมานั่งปกให้ นะ ห้าจุดเก้า นิ้วก็หมื่นกว่าบาท เก้านิ้วก็ สองหมื่น กว่าบาทสิบสองนิ้วก็ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีเหรียญ สองร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ก็ inbox เข้ามาพูดคุยกับผมใน Facebook ดรกิจพลเดช add ไลน์มาคุยก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ก็คือเลขเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ท่านจะสนับสนุนผมไปสู้คดีนะครับ ตอนนี้ก็โอนเงินมี มีเพื่อนๆก็โอนมาครับหกสิบบาทร้อยบาทหกร้อยหกสิบหกบาท โอ้ขอบคุณมาก จริงๆครับในบัญชีไทยพาณิชย์ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เช่นกันครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน